เชิญท่านปลัดจังหวัดครับได้กรุณาพบปะกับมวลชนครับเรียนเชิญครับ
ส่วนน้องๆลูกหลานโรงเรียนระยองวิทย์ ทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งตามวัตถุประสงค์ของ ทุกท่านนะฮะที่ได้ ร่วมกันคิดสร้างสรรค์นะฮะกิจกรรมเช่นดี
ที่ดีกว่านี้เถอะค่ะ เพื่อเพื่อพวกเราเพื่ออนาคตของประเทศไทยนะคะ
ท้องถิ่นครับรบกวนท้องถิ่นนะครับเทศบาลต่างๆกรุณาเข้าแถวแล้วกันนะ เทศบาลอบตนะครับต่อจาก
อเป็นการโครงการการรณรงค์นะครับต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับซึ่ง ตอนนี้ทางประเทศไทยก็ถูกทาง สหรัฐนะครับขึ้นว่าเราเป็นประเทศที่ มีการค้ามนุษย์นะครับในจัดระดับในระดับ tier สามนะครับซึ่งทางรัฐบาลนะครับ ได้มีนโยบายนะครับที่จะให้ ทุกภาคส่วนนะครับร่วมกันนะครับในการที่จะต่อต้านนะครับการค้ามนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการค้าแรงงานการค้าประเวณีนะครับหรือว่าขอทานนะครับอันนี้ก็เป็น กิจกรรมส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองนะครับที่เราดำเนินการนะครับ เพื่อเป็นการสนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งเราจะ ทำความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับว่าเรื่องของการค้ามนุษย์นอกจากจะเป็นการเรื่องของการผิดกฎหมายแล้วก็ยังเป็นการเรื่องของการผิดศีลธรรมนะครับเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับอย่างรุนแรงนะครับ